เอ ไอ สรุปข่าวร้อนโผล่ทุ่นระเบิดใหม่กลางชายแดนไทย เจออีกทุ่นระเบิด PMN2 ใหม่เอี่ยมห่างจุดระเบิดเดิมแค่เพียง สามสิบ เซนติเมตร หลังทหารลาดตระเวนเจ็บ สาม นายเมื่อ สิบหก ที่ผ่านมา ล่าสุดมีการวางทุ่นใหม่ สอง ลูกพร้อมทำงาน กองทัพบกชี้ชัด ถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยไทย เรียกร้องนานาชาติ ร่วมประณามกัมพูชา พร้อมเชิญผู้ช่วยทูตต่างประเทศ ชี้แจงเหตุการณ์ประเด็นร้อนใครวางตั้งใจลอบทำร้ายหรือไม่ เหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาความมั่นคงชายแดน ทุ่นระเบิดยุคใหม่ยังโผล่ในปี หกสิบแปด เอ ไอ สรุปทุ่นระเบิดไม่ใช่อดีตอีกต่อไป แต่คือภัยคุกคามปัจจุบันความสัมพันธ์ชายแดนไทย กัมพูชายังร้อนระอุ นี่คือ Lucky Zone โซนข่าว และแรงบันดาลใจยุค เอ ไอ เราสรุปข่าวไวใช้ เอ ไอ ช่วยเปิดมุมมองใหม่ กดติดตามไว้เลย ถ้าไม่อยากตกข่าวสำคัญ Lucky Zone เพราะโลกไม่หยุดนิ่ง และเราจะไม่หยุดอัปเดตเพื่อคุณ